โอเคครับทุกๆคนครับผมวันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนไปห้องลับด่าน Seraph Resort กันทุกคนเอ้ย research ดีไม่ใช่รีสอร์ท มันจะเป็นยังไงนะครับผมนะวิธีการทำมันจะยากแค่ไหนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนงั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่า let's go และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือปืนสลิงครับทุกคนครับอย่าลืมเอาไปใช้กันด้วยนะทุกคนนะไม่งั้นทำไม่ได้นะครับทุกคน เราเกิดมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมทุกคนนะครับแล้วก็ออกไปจากข้างนอกก่อน และเราก็ลงมาห้องนี้เลยครับห้องข้างล่าง จากนั้นเลี้ยวซ้ายครับ อ่าจะเป็นโถงแบบนี้เลยนะครับโถงเวทีแสดงแล้วจากนั้นเนี่ยไปที่ประตูขวา โอเคแล้วเดินลงมาข้างล่างนะครับ เราเดินลงจากบันไดนะครับผมก็เดินลงมาทางนี้ แล้วก็เลี้ยวขวาครับ แล้วมันก็จะเป็นลิฟต์แบบนี้เลยนะครับผมลิฟต์ที่ใช้การไม่ได้แล้วเราก็เงยขึ้นไปข้างบนนะครับผมเราจะยิงสลิงแล้วก็ขึ้นไปข้างบนตรงนั้นเลยครับทุกคน ขึ้นไม่ได้ เออขึ้นมาได้แล้วครับทุกคนครับนะแล้วเราก็ มาอยู่ที่ออฟฟิศ ลับนะครับผมของด่านนี้นะครับเป็นพวกของโบโบนะฮะออฟฟิศโบโบนะครับทุกคน นะดูดิโบโบกำลังทำงานอยู่เลยครับเป็นห้องลับนะครับผมนับได้ว่าเป็นห้องลับ ด่านนี้เลยก็ว่าได้นะทุกคนนะเออนะครับผมแล้วเราก็เดินมาทางนี้เลยครับ เปิดประตูเปิดประตูได้นะทุกคน มีทางเดินออกมาทางนี้ครับแล้วเราจากนั้นเนี่ยเราอยู่ลานฮอแล้วนะทุกคนโอเคครับผมทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมหวังว่าจะชื่นชอบกันถ้าใครชื่นชอบอะไรยังไงนะครับอย่าลืมกด follow กดติดตามกด subscribe ช่องพี่ด้วยนะครับผมนะช่องพี่ก็มีใน YouTube เหมือนกันอย่าลืมไปติดตามช่องนั้นด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับอยากให้พี่ทำบั๊กอะไรนะครับผมนะบอกกันได้เลยนะครับทุกคน